ก็จะขึ้นเนินนะฮะ นี่คือวิธีการขึ้นเนิน นี่ล้อหมุนได้นะฮะ โอเคนี่สุดยอดเลยสามร้อยหกสิบองศา อืม ลงเขาลงเขาต่อ ลงเขาก็ต้องใช้นี้ ดันไว้นะฮะแล้วก็ค่อยๆไหลลง นี่แล้วก็ค่อยๆไหลลง นี่เรียบร้อยอ่ะขุด ปิ๊กปิ๊กเรียบร้อยไปเลย โอ้โหเราจะมาถมหลุมนี่นะหลุมใหญ่มากเลยทุกคนนี่ โอ้โหหลุมโคตรใหญ่เลย ขุดทั้งวันก็ไม่เสร็จนะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอารถคันใหญ่มาช่วยขุดแล้ว กดไม่ได้เหรอวะ ช่วยแล้ว รถดำใหญ่มาแล้ว รถคันนี้ขวางทางมากเลยนี่ดีนี่นี่ออกมา โอเค โอ้โหสุดยอดมากเลย นี่เดี๋ยวรถแมคโครมาช่วยตักดีกว่า โอ้โหที่นี่รถ ดำคันใหญ่กว่าแมคโคร ต้องขุดกี่ครั้งวะเนี่ยถึงจะเสร็จเนี่ย ว้าว
นี่
โอ้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วพอแล้วนะครับไปเลยทุกคน ไปดีกว่า
โอเค
ดำเลย นี่ดำตรงนี้ กดปี๊ด
โอเค bye bye.
สุดยอดเลย